สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของรัฐบาลไทย แนวทางจะเป็นของช.เชษฐ์ชัยที่ทุกคนรอคอยเนาะค่ะเนาะเพราะว่า FC คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าลงช.เชษฐ์ชัยให้น้อยรัฐบาลไทย ของเขาเข้าไปเต็มๆตัวเน้นตัวเจาะเข้าตรงๆแบบไม่ต้องกลับ 06 มีใครได้ใครตามของช.เชษฐ์ชัยไหมเนาะถ้ายังไม่ได้ยังไม่ได้ตามวันนี้มาจับตาดูใหม่เนาะค่ะ ว่าจะเข้าจะปังไหมยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณช.เชษฐ์ชัยเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะเด้อกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงปะเราไปดูตัวเลขแนวทางกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงจะถูกใจ FC หรือเปล่าเนาะค่ะเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะเพราะเลขทุกตัวให้มาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะเด้อไปเราไปดูตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของช.เชษฐ์ชัยนะคะ ของช.เชษฐ์ชัยรัฐบาลไทยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องมีไผใดไผตามช.เชษฐ์ชัยบ่เนาะช.เชษฐ์ชัยมีแฟนคลับอยู่นะ แฟนคลับบอกว่า ขอช.เชษฐ์ชัยแน่รัฐบาลไทยรออยู่พะนะ ดีใจน้ำเด้อค่ะ ดีใจน้ำเนาะที่ยังมี FC รอคอยอยู่นะคะ ของช.เชษฐ์ชัย เข้าไปทั้งสูตรตัดและสูตรเต็ม เข้าไปทั้งสูตรตัดและสูตรเต็มเนาะพ่อแม่พี่น้องของช.เชษฐ์ชัย สูตรเต็มนะคะนี่สูตรเต็ม เข้าไปที่ 06 ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งบนและล่าง แตก 3 เบิ้ลนะคะ แตกไป 3 เบิ้ลเด้อค่ะ ตัววิ่งตัวรูดแตก 3 เบิ้ลเนาะค่ะ มาทั้งบนและล่าง โอ้แตก 3 เบิ้ลบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบนเพิ่นให้อันเดียวเนาะตัววิ่งเนาะบน 6 มา 2 ตัวแต่ให้ตัวเดียวเหมือนเดิมเนาะค่ะ <laughs> มาดามก็เว้าไปเนาะโอ้ยกะว่ามันเพิ่นสิให้หมดเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ซั่วสิถูกเนาะให้หมดโลดเป็นหยังล่ะหือคือบ่ให้โลดเนาะมา 2 ตัวก็ให้ 2 ตัวโลดเป็นหยังสำหรับวิ่งหวามาดามเว้าเรียงว่าวิ่งเนาะสำหรับวิ่งเนาะค่ะก็ให้ 2 ตัวโลดเป็นหยังเนาะงวดก่อนเข้าแต่ตัวรูดนะคะ ตัววิ่งนะคะงวดนี้เข้าไปเต็มๆ แบบไม่ต้องกลับเข้าตัวเน้นตัวเจาะมีแฟนคลับไทยได้คอมเมนต์มาหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ให้กำลังใจกับช.เชษฐ์ชัยหน่อยนะว่ามีไผใดไผตามบ่เนาะเนาะ เพราะว่าทุกคนก็บอกว่า โอ้ยทุนหมดแล้วสัวสิมาฮอดรัฐบาลไทยก็ได้พะนะสปป.ลาวนั่นแหล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะอาทิตย์ละ3ครั้งเนาะ เอามากันได้จัดอันนั้นละพ่อแม่พี่น้อง มันจังได้ไปไว้เนาะถ้ารัฐบาลไทยมันโดนเนาะ นี่จะเป็นสูตรตัดนะคะแต่สูตรตัดเขายังไม่ได้ให้มานะ เดี๋ยวสูตรตัดจะ สรุปให้ลงให้ก่อน รัฐบาลไทยจะออกประมาณวันสองวันเนาะค่ะจะได้เอาไว้พิจารณาเป็นแนวทางเนาะค่ะหรือใครอยากได้คอมเมนต์เข้ามา หรือใครอยากได้คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวจัดให้เนาะค่ะเดี๋ยวจะรีบขอเพื่อนให้เนาะค่ะเนาะ สูตรตัดมีแค่นี้นะคะ3หางนะ เข้าไปเต็มๆตัวเน้นตัวเจาะเหมือนกัน แต่เข้าตัวจะกลับแต่บอกให้ไปกลับนะ เพราะว่าให้ไปกลับนะคะ ให้ไปกลับถ้าผู้ใดสลาดหันหัวขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะคือ FC ไปสปป.ลาวเนาะเพิ่นสิหันหัวขึ้นแล้วเป็น49ทันทีเลยนั่นนี่เนาะ โอ้ยกะเว้ามองมันถึงเนาะมาดามตีแมนอยู่พ่อแม่พี่น้อง อยากให้ได้อยากให้ปังดอกหว้าก็สิเว้าเนาะค่ะเนาะเอาดีใจกับคนที่ได้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ยังไม่ปังเราไม่ต้องเสียใจเรามาติดตามชมใหม่ว่าช.เชษฐ์ชัยจะให้ตัวไหนจะเข้าจะปังไหมอ่ะชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามเด้อค่ะเด้อให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ เบิ่งนำกันให้จบคลิปก็ดีใจแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ให้ได้เวลาจักน้อยพอมีแห้งเนาะ คำว่ามีแห้งนี่มันดีเด้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มีแห้งใจมีแห้งกายมีแห้งทำงานเนาะค่ะเนาะอ่ะของช.เชษฐ์ชัยให้มารัฐบาลไทย ในงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 วิ่งบนล่างก็จะเป็น 0 กับ 7 2 ตัว 3 ตัวก้อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง 3 ตัว 3 หางก็จะมีเตรียมตัวเขียนเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ ลุงป้านาอาเนาะ3 ตัว 3 หางก็จะมี 906 970 972 นะคะ3 2 ตัว 6 หาง บวกกับตัวกันเป็น 7 หางด้วยค่ะ 2 ตัว 6 หางก็จะมี 0406 โอ้ยสิมาอย่างบ่06 มาว่าจังซานเนาะ เพราะว่ามาดามบ่มักของเก่าเนาะของเก่าทิ้งไปเนาะของใหม่เอามาพุ่นแล้ว แต่ยังสิมาอีกอยู่บ่06 แล้วก็ 09 นะคะ แล้วก็07 70ค่ะ70 70 72แล้วก็74เด้อค่ะตัวกัน79นะคะอย่ามองข้ามเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออย่ามองข้ามเด้อค่ะตัวกันกระติดไว้น้ำเนี่ยเนาะแล้วก็อย่าลืมไปกลับนะคะ อันเฮาก็เอาหน่อยไว้เนาะ ตัวบ่เน้นเนาะค่ะแม่นบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง คันเอาหน่อยไว้บัดไปออกตัวบ่เน้นบ่เสียใจคักเด้เนาะ เอา จัดไปผู้ใดมักแบบใดก็ได้เนาะมาดามก็ให้ไอเดียไปซั่นละเนาะเพื่อจะ ได้ไอเดียไปเป็นแนวทางอีกทางเลือกหนึ่งเนาะค่ะเนาะเอาตัวเน้นตัวเจาะค่ะตัวเน้นตัวเจาะ3ตัวเน้นหางเดียว970แล้วก็2ตัว เน้นที่04 09 70 74นะคะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของชอเชษชัยเด้อค่ะเด้อ อ่ะยังไงก็กราบขอบคุณชอเชษชัยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคือสิแคปหน้าจอไว้แล้วล่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะคือสิเขียนไว้แล้วล่ะเอาไว้โดนอยู่เนาะค่ะ เอาไว้ให้ดูนานอยู่เนาะ คำว่าโดนเนาะอยู่โดนโยติ หาผู้เพิ่นภาษาไทยเข้ามาเพิ่นบ่สิบ่รู้จักอะไรว่าโดน ต่อไปก็จะ ของซองสุวรรณเด้อค่ะ คลิปต่อไปเนาะเพราะว่าของซองสุวรรณเข้าไปเต็มๆตัวเน้นตัวเจาะ94แบบไม่ต้องกลับสูตรเต็มนะคะสูตรเต็ม ถ้าใครเป็นแฟนคลับของซองสุวรรณรอติดตามชมเพราะว่ารัฐบาลไทย7เซียนดังนี่เข้าไป 4-5 คนเนาะ4คนเนาะ4เซียนเนาะค่ะ เพราะว่ามาดามสรุป7เซียนดังให้เนาะ แล้วก็สูตรตัดของซองสุวรรณก็เข้าไปที่49นะคะ แต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะสูตรตัดเข้ามาเน้นที่91เนาะแต่สูตรเต็มให้เน้นที่94แล้วก็ไม่ต้องกลับถ้าใครเป็นแฟนคลับรอติดตามชมของเลขมีที่มาเข้าแต่ตัววิ่งเด้อค่ะ ของเลขมีที่มาเข้าแต่ตัววิ่งรอติดตามชมถ้าใครเป็นแฟนคลับของเลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเขาให้ ของเขาเข้าไปแต่ตัววิ่งของมาดามก็เข้าแต่ตัววิ่งนะรัฐบาลไทย แล้วของปู่บุญมีลงคลิปให้แล้วของลุงส่งลงคลิปให้แล้วเนาะ สำหรับคนที่เข้าไปเนาะก็จะมีของปู่บุญมี ลงคลิปให้แล้วของลุงส่งก็ลงคลิปให้แล้ว แล้วก็ของเลขล็อกกิ๊กก็ลงคลิปให้แล้วนะคะรัฐบาลไทย ลงคลิปให้แล้วเพราะว่าเข้าไปเนาะของใครเข้าเดี๋ยวจะเจ็บลำเลียงลงให้ก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วตัววิ่งตัวรูดที่เข้าที่เราก็จะเจ็บลงให้หมดเนาะค่ะ ชอบของใครคอมเมนต์เข้ามาเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวมาดามจะตามให้เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีแคปหน้าจอไม่ไปพ่อแม่พี่น้องเอาแคปหน้าจอเนอะค่ะ ของชอเชษชัยนะคะของชอเชษชัย เดี๋ยวมาดามอ่านให้อีกรอบนึงถ้าอย่างนั้นเนาะชอเชษชัยให้มารัฐบาลไทยในงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 วิ่งบนล่าง 0 กับ 7 2 ตัว 3 ตัว 3 หาง 906 907 9 7 2 นะคะ 2 ตัวก็จะมี 04 06 09 70 72 74 ตัวกัน 79 เด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข และโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ